แม่บ่ได้ เอาเขาเลยบ่สนใจ กี้แชร์แม่เนี่ย เอา <laughs> สวัสดีพ่อประวิตรค่ะ ครอบครัวเราถ้าวันหยุดก็จะ feel นี้นะคะ จะประมาณนี้ พ่อแม่ลูก เพราะว่านานๆจะแบบได้หยุดทีอะไรอย่างเงี้ย เดินทางตี 4ค่ะ
แค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะ
หนูหิว เอาอะไรอ่ะ เป่ามันเนี่ย เดี๋ยวพ่อทำให้ พ่ออันนี้แซ่บเด้อเนี่ย ใครเพื่อกินเสียใจ ขอบคุณนะคะ อ๋อ น้องร้อง น้องอยากได้อะไรบอก เอาอะไรคะ อ๋อ เมี่ยงปลาเผาน้องอยากกิน เอาตั้งตรงนี้เลยลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม พรุ่งนี้ลูกชายไปครบ3 คนค่ะ น้องเฟิร์ส น้องแชท น้องหยก สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสวัสดีค่ะ พี่เอ็ม พี่เอ็มเจอกันไหมอ่ะ ขึ้นเหนือที่วัน พรุ่งนี้เชียงใหม่ มะรืนนี้อุตรดิตถ์ แต่ว่าอุตรดิตถ์น่าจะเป็นงานภายใน เป็นงานชลประทาน งานเลี้ยงชลประทาน กุมภาเจอกันที่พิจิตร น้องอยากได้อะไร บอก พอมันคือห้องแท้ <laughs> น้องชอบกินกระต่ายมานะ โอ้ยแตงตะหลวบไทยตะหลวบอยู่หันละ ไกลมาก ค่ะแล้วก็อุปกรณ์เขาไม่ได้พร้อม องครักษ์พิทักษ์ยูกิทั้ง3คนเดินทางไปเหนือใช่ค่ะพรุ่งนี้ไปด้วยกันหมด แซ่บบักเกีย วัยรุ่นเกาหลีค่ะเขาใช่มากไปไม่ใช่เหรอ เทรนเกาหลีกำลังมา สีเทาไม่เอาจริงๆแหละ
โอ้ลืมชานมไข่มุก
รู้ใส่ไหม พี่ตาเพลงเพราะๆค่ะวันนี้ มาแล้วค่ะ ความได้กินชานมไข่มุกค่ะ
ชานมไข่มุกในรอบ 5-6 เดือน
แปด5-6 เดือนค่ะ หลักก็ว่าแต่ที่ตัวเนี่ยเขาจะได้กินชานมไข่มุกค่ะ
ในรอบ7 เดือนคุณแล้วกินบ่กินโดนแล้วอ่ะ พอส่วนหลายกินแต่
ได้ถึงเดือนละ10 ชุดเลยค่ะ <laughs> ใช่แม่คุยกับพี่ป้อบาง จริงๆนะกับป้อแม่พูดผ่านไลฟ์สดแล้วนะ มีคนเป็นพยานเยอะนะเนี่ย แต่ว่าก็ตัดเร็วจริงนางตัด ชุดม่วงก่อนปีใหม่ ชุดมีแต่สวยๆ แม่พร้อมตัดแม่อุ้มก็พร้อมตัด ขอให้ช่างตอบโจทย์เรา เราจะได้เห็นลูกสาวพวกเราใส่ชุดใหม่ๆทุกเดือนเอาดิจะสั้นดีปะแม่น้องใส่ชุดสีม่วงสวยมากค่ะแม่ ต้องขอบคุณ
แม่ปีบ่แม่ว่ารุ่นเปลี่ยนถือ
จะบอกว่าแม่แม่ยูกิสุดยอดมากเดินทางปลอดภัยครับแม่ทีมอาจารย์ดนตรีล่วงหน้าไปก่อนนะครับเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะอาจารย์นักดนตรี แม่กับทีมงาน ช่างแต่งหน้าช่างสตาฟจะเดินทางประมาณตี 4
มี
เพราะว่า เขา บอได้รวบเพื่อเวลา check sound เพื่ออาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีกับพากันค่อยไปค่อยมาเด้อ เที่ยวอุดรนะคะ ต้องไม่พลาดยูดีทาวเดี๋ยวจะขออนุญาตแม่ๆนะคะ ถ้าจะพาข่อยไปได้กินข้าวน้ำมู น้องยูสวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวให้หายคิดถึงเดี๋ยวทริปเชียงใหม่เราจะไลฟ์ให้ดูอีกนะคะพ่อสวัสดีครับ
เราจะไลฟ์ตีสี่
สวัสดีนะคะ ขออนุญาตรับประทานอาหารอย่างเป็นทางการ
เราจะไลฟ์ตีสี่
เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูทริปเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆของน้องยูทุกชุดคอยไปนับ สต็อกชุดได้170กว่าชุด75เนี่ย คอยเอาชุดไปเลี้ยงในห้องอันนั่นเขาว่าเสียไปเลี้ยงในห้องน้อยคอยขนไปบ่ไหวคอยก็นั่งเศร้าให้แม่คอยก็ไปท่านได้ขนเลยเท่าปานนี้แหละคอยขนได้ประมาณ20ชุด วันนี้ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดอันหม่องห้องชุดเนาะ คอยก็เลยว่า ป้าถ้าเป็นคนขึ้นรถนี่คอยได้ออกรถอันตู้คอนเทนเนอร์ขนชุด ตั้งแต่เริ่มตัดมาได้170กว่าชุดแหม่พี่น้อง แล้วน้องยูใส่ไม่ได้แค่ประมาณ4-5ชุดเองที่มันครับต้องแต่กระป้อบอกว่าขยายได้ เริ่มตัดตั้งแต่นู้นตั้งแต่ยังไม่รู้จักร้านกระป้อแล้วก็ มารู้จักร้านกระป้อแล้วก็หลายหลายร้านรวมกันแบบ เยอะมากไม่อุ้มไปนับเบิ้งปาดปาดมารับสมัครคนเก็บชุดบัวมา อ๋อแม่อุ้มไปไหนเพิ่งมาเบิ้งแม่อุ้มขออนุญาตกินข้าวค่ะขออนุญาตหลายๆเดี๋ยวมื้ออื่นถ่ายให้ดูนะคะที่เชียงใหม่นะคะไลฟ์สด อาจจะไลฟ์สดบรรยากาศให้ดูด้วยนะคะ